วันนี้เรามารู้จักกับฮีโร่ผู้ที่ยืนหยัดจนวันสุดท้าย ผู้ที่เสี่ยงชีวิตในการเตือนสหาย Loyalist จาก Virus Bomb ของผู้ทรยศ ผู้ที่ได้รับการยอมรับและเป็นผู้นำในศึกที่เขาไม่มีวันชนะ กับฮีโร่ของเหล่า Emperor's Children Saul Tarvitz หมายเหตุข้อมูลทั้งหมดที่อาได้มาอาหามาจากอินเทอร์เน็ตนะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดหรือมีข้อมูลไหนผิดออกเสียงชื่อตัวละครผิด ก็ต้องขออภัยมาในณที่นี้ด้วย เอาล่ะ เราไปเริ่มกันเลย แม้ชื่อของเราอาจจะถูกลืมเลือน ร่างกายเปลี่ยนเป็นผงธุลี แต่ความตายของเราจะดังกึกก้องไปอีกนับพันปี อีกหนึ่งฮีโร่ที่ปฏิเสธการหักหลังของ Primarch Fulgrim ในการเข้าร่วมกับผู้ทรยศอย่าง Warmaster Horus เขาเป็นคนแรกที่สังเกตเห็นความผิดปกติจากการกระทำของเหล่าพี่น้อง Emperor Children และเขายังเป็นคนแรกที่เสี่ยงชีวิตในการเตือนเหล่า Loyalist ทั้งหมดบนดาวอิสวานที่ สาม จาก Virus Bomb ฮีโร่ผู้ที่มองความสมบูรณ์แบบต่างจากเหล่าพี่น้องในกองทัพของเขา ที่ซึ่งความบริสุทธิ์ของเป้าหมายนั้นสำคัญที่สุด ไม่ใช่การไล่ตามความสมบูรณ์แบบอย่างบ้าคลั่ง เขาคือกัปตันซอล ทาวิสแห่งกองร้อยที่ สิบ ของเหล่า Emperor Children ผู้ที่ได้รับฉายา The Honor of His Legion หรือเกียรติยศแห่งกองทัพ อีกหนึ่งตัวละครสำคัญในศึกหักหลังของผู้ทรยศฮีโร่ที่ทุกคนควรจะรู้จัก เอาล่ะ เราไปเริ่มกันเลย ถ้าเราจะทำความรู้จักกับกัปตันทาวิสให้ดีขึ้นเนี่ยว่าทำไมเขาถึงเป็นที่เคารพของสหายและผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งในหมู่ Emperor Children เองและกองทัพอื่นๆอย่าง Luna Wolf อาร์ตก็คงต้องขอย้อนกลับไปเล่าถึงเหตุการณ์สำคัญ เหตุการณ์การรบที่ดาวอูลิซาลาชหรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อ Murder ซึ่งหลังจากนี้อาจจะเรียกว่าดาว Murder นะเพื่อความง่าย ในยุคสงคราม The Great Crusade หรือสงครามรวมจักรวรรดิกองทัพ Blood Angel ที่นำโดยกัปตันคีตาสโฟมได้ทำการบุกดาวที่มีชื่อว่า Murder ด้วยเป้าหมายในการยึดครองดาวดวงนี้ให้มาอยู่ภายใต้จักรวรรดิอิมพีเรียม แต่หารู้ไม่ว่าดาว Murder นั้นเนี่ยถือว่าเป็นดาว Death World หรือก็คือดวงดาวที่จักรวรรดิได้ทำการตรีตราไว้ว่าเป็นดวงดาวที่อันตรายเกินไปในการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ โดยในวงโคจรของดาว Murder นั้นเนี่ยมีดาวเทียมส่งสัญญาณเตือนอันตรายจากเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่เรียกว่า Intellect สำหรับคนที่ไม่รู้จัก Intellect นะอาขออธิบายสั้นๆว่า Intellect เนี่ยคือเผ่าพันธุ์มนุษย์อวกาศที่ไม่ใช่ Imperium โดยแนวคิดของพวกเขาเนี่ยจะแตกต่างกับ Imperium ตรงที่แทนที่จะเป็นการทำสงครามการยึดครองหรือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาวเนี่ย Intellect นั้นเลือกที่จะอยู่ร่วมกับเหล่าเอเลี่ยนในสังคมที่แตกต่างกันทางด้านสปีชีส์นี้แทน เอาล่ะมาต่อกันกับที่เหตุการณ์ดาว Murder โดยสัญญาณเตือนนี้ได้ส่งสัญญาณออกมาว่า ดวงดาวนี้เป็นที่คุมขังของสายพันธุ์เอเลี่ยนอันตรายที่มีชื่อว่าเมกาลานิตแต่เนื่องจากกัปตันโฟมของ Blood Angel เนี่ยไม่สามารถแปลคำเตือนนี้ได้ พวกเขาจึงเลือกที่จะส่งกองทัพลงไป คราวนี้ขออธิบายถึงเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนอันตรายขนาดที่ดวงดาวนี้ถูกเรียกว่า Death World กันก่อนดีกว่า เมกาลานิดเนี่ยคือเผ่าพันธุ์ซีนอสที่มีความรู้สึกนึกคิดมันมีลักษณะรูปร่างคล้ายแมงมุม แล้วก็มีทั้งหมด แปด ขา โดย สี่ ขานั้นเนี่ยใช้ในการเคลื่อนที่ และอีก สี่ ขานั้นใช้ในการโจมตี โดยร่างกายของเมกาลานิดเนี่ยถูกปกคลุมไปด้วยโลหะธรรมชาติ ที่แข็งจนสามารถใช้ตัดทะลุเกราะของ Space Marine ได้อย่างง่ายดาย และยังแข็งแกร่งขนาดที่กระสุน bolter นั้นยิงไม่เข้า เมกาลานิดเนี่ยยังใช้การสื่อสารโดยเสียงคลิกจากปากของพวกมัน เพื่อการโจมตีที่เป็นแบบแผน โดยเมกาลานิดยังมีรูปร่างและขนาดที่แตกต่างกันออกไป บางตัวมีปีกแข็งที่สำหรับใช้ในการบิน หรือบางตัวก็มีขนาดใหญ่เกือบเท่าไททันของเหล่าอิมพีเรียมเป็นต้นเลยนะ โดยสาเหตุที่เมกาลานิดเนี่ยมาอยู่ที่ดาวเมอร์เดอร์ก็เพราะว่าพวกมันถูกเนรเทศโดยอินเทเล็กเมกาลานิดเนี่ยถือว่าเป็นคู่ปรับเก่าแก่ของอินเทเล็กเลย แต่หลังจากที่อินเทเล็กนั้นชนะสงคราม ด้วยความเมตตาอินเทเล็กจึงเนรเทศพวกมันมาที่ดาวเมอร์เดอร์แทนที่พวกเขาจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เมกาลานิดให้สิ้นซากไปทั้งหมด เอาล่ะคราวนี้มาต่อกันกับเหตุการณ์การรบที่เมอร์เดอร์กัน กัปตันโฟมเนี่ยได้สั่งกองทัพทั้งหมดที่ประกอบไปด้วย Space Marine ทั้งหมด สาม กองร้อย ลงไปสำรวจและยึดดาวดวงนี้มาเป็นของ Imperium ให้ได้ แต่ด้วยความปั่นป่วนทางบรรยากาศที่รุนแรงมากๆทำให้กองยานขนส่งของ Blood Angel นั้นเนี่ยไม่ได้ลงที่เป้าหมายที่วางไว้ แต่กลับลงจอดกระจัดกระจายมากๆ ซึ่งทำให้กองทัพของพวกเขาอ่อนแอและเสี่ยงที่จะถูกโจมตี และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกองยานของกัปตันโฟมนั้นเนี่ยได้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือแบบเร่งด่วนเลยนะ พร้อมยังบอกไว้ว่าดวงดาวนี้มีสายพันธุ์เอเลี่ยนอันตรายที่มีขนาดใหญ่คล้ายแมงมุม ทั้งจำนวนและความเก่งกาจของพวกมันเนี่ยทำให้พวกเขาจำเป็นต้องได้รับกองกำลังสนับสนุน โดยคำพูดสุดท้ายของกัปตันโฟมนั้นทิ้งไว้ว่า The world is murder หรือแปลเป็นไทย โลกนี้มีไว้ฆ่า ซึ่งนั่นก็เป็นที่มาของชื่อ Murder ของดวงดาวนี้นั่นแหละ โดยสัญญาณขอความช่วยเหลือนี้เองก็ส่งไปถึงกองทัพ Emperor Children ที่นำโดยผู้บัญชาการรบไอโดลอน พวกเขาเนี่ยได้ตอบรับและเข้าช่วยเหลือในทันที เนื่องด้วยข้อมูลที่มีจำกัดกองทัพ Emperor Children นั้นก็ได้ทำผิดพลาดแบบเดียวกับ Blood Angel หรือคือการส่งกองทัพลงไปบนดวงดาว Murder ที่ต้องผ่านความปั่นป่วนทางบรรยากาศที่รุนแรงมากๆ และนี่ก็ส่งผลให้กองทัพ Emperor Children อ่อนแอและกระจัดกระจาย ไม่ต่างอะไรกับ Blood Angel เช่นกัน กองทัพของพวกเขานั้นเนี่ยถูกโจมตีอย่างหนักและได้รับความสูญเสียเป็นอย่างมาก แต่ก็ยังมีกองกำลังอีกกลุ่มหนึ่งนะที่นำโดยกัปตันทาวิส พวกเขาได้ค้นพบโครงสร้างแปลกประหลาดที่มีลักษณะคล้ายหิน แต่เป็นรูปทรงที่เหมือนกับต้นไม้ที่ตายแล้ว ซึ่งจุดที่น่าสังเกตก็คือบนโครงสร้างประหลาดเหล่านี้เนี่ยกลับเต็มไปด้วยซากศพของเหล่าพี่น้อง Blood Angel ที่ถูกใช้เป็นอาหารสำหรับเมกาลานิด ด้วยไหวพริบนี่เอง กัปตันทาวิสจึงตัดสินใจทำลายโครงสร้างแปลกประหลาดนี้ และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบรรยากาศที่ปั่นป่วนและรุนแรงก็หายไป โดยเฉพาะในจุดที่ต้นไม้ถูกทำลายทำให้กัปตันทาวิสจึงรู้ได้ในทันทีว่าต้นไม้โครงสร้างแปลกประหลาดเหล่านี้ก็คืออาวุธสำหรับควบคุมสภาพอากาศนั่นเอง และความโชคร้ายในความโชคดีนี้เอง กองทัพ Space Marine Luna Wolf ก็มาถึง และส่งกองกำลังสนับสนุนเต็มรูปแบบลงไปในทันที ถึงแม้บรรยากาศที่รุนแรงและการลงจอดที่ยากเย็น แต่ด้วยกองทัพมหาศาลที่ประกอบไปด้วยกองทัพ Luna Wolf ผู้รอดตายจากกองทัพ Emperor Children กองทัพไททัน เลจิโอ มอร์ติส และกองทัพอิมพีเรียมอีกหลายหมื่นนาย พวกเขาก็ค่อยๆบุกทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้ารวมไปถึงต้นไม้โครงสร้างประหลาดเหล่านั้นอีกด้วย ซึ่งทำให้บรรยากาศรอบๆดวงดาวที่รุนแรงค่อยๆหายไป โดยผู้นำทัพบุกของลูน่าวูฟมีชื่อว่าทาริก ทอร์แกดอน กัปตันของกองร้อยที่สอง นั้นก็ได้ผูกมิตรกับทาวิสอย่างรวดเร็ว และได้กลายเป็นเพื่อนสนิทของเขาจากการรบในครั้งนี้ โดยทาวิสเองเนี่ยยังได้สนิทสนมกับคนอื่นๆในกองทัพลูน่าวูฟเช่นกัน ด้วยสาเหตุที่ว่าคนในกองทัพลูน่าวูฟเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับตัวเขามากกว่าคนในกองทัพ Emperor Children ซะอีกและหลังจากนั้น หก เดือน สัญญาณแห่งชัยชนะก็มาถึง ถึงแม้เหล่าเมกาลานิสนั้นเนี่ยจะไม่เคยถอยจากการต่อสู้กับอิมพีเรียมก็ตาม แต่พวกมันก็ค่อยๆเสียพื้นที่ในการสู้รบไปเรื่อยๆ เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าอีกไม่นานพวกมันคงต้องสูญพันธุ์อย่างแน่นอน แต่ก่อนที่ศึกนี้จะจบลง Intellect ก็ได้ส่งกองยานเข้ามาเพื่อดูว่าใครโจมตีดวงดาวของพวกเขา ทำให้การรบบนดาวเมอร์เดอร์ไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนอีกต่อไป เหล่ากองทัพอิมพีเรียมทั้งหมดจึงถอนกำลังโดยคำสั่งของ War Master Horus และไปจัดการกับปัญหา Intellect ที่สำคัญกว่า เอาล่ะ คราวนี้เรามาต่อกันที่ศึกที่สำคัญที่สุดของกัปตันทาวิส ที่สร้างทั้งชื่อและเกียรติยศให้กับเขากันดีกว่า War Master Horus เนี่ยได้มีคำสั่งให้ สี่ กองทัพ Space Marine ที่ประกอบไปด้วย The Death Guard Emperor Children World Eater และรวมถึง Son of Horus ไปรวมตัวกันที่ระบบสุริยะอิสวานที่ห่างไกล เพื่อเตรียมต่อสู้กับพวกกบฏ โดยการร่วมรบที่อิสวานเอ็กซ์เทมิสดาวเคราะห์ที่อยู่นอกสุดของระบบสุริยะอิสวานอันห่างไกลเนี่ยนาธาเนียล กาโร กัปตันการรบของกองทัพเดธการ์ดกองร้อยที่ เจ็ด นั้นได้รับบาดเจ็บสาหัส โดยมนุษย์พลังจิตของเทพเจ้า Slaanesh ที่เรียกว่า War Singer เขาบาดเจ็บสาหัสที่ท้องและแขน รวมไปถึงสูญเสียขาข้างขวาไปในการรบครั้งนี้ แต่ก็ยังรอดมาได้ด้วยความช่วยเหลือจากนายแพทย์ฟาบิอุสใหม่และชื่อนี้ ของกองทัพ Emperor Children กัปตันกาโร่นั้นเป็นอีกตัวละครสำคัญมากๆ ในศึกการหักหลังแห่งอิสวานที่ สาม เพราะเขาเป็นพี่น้องร่วมสาบานของกัปตันทาวิส ผู้ที่เคยร่วมสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันมาในการรบ Preacer ที่ซึ่งทาวิสนั้นเนี่ยได้พิสูจน์ให้กัปตันกาโร่เห็นว่าในกองทัพ Emperor Children ที่เย่อหยิ่งเนี่ยยังมีคนที่มีอุดมคติขององค์จักรพรรดิที่แท้จริงหลงเหลืออยู่ โดยความผูกพันของพวกเขาเนี่ยแน่นแฟ้นขนาดที่พวกเขาแกะสลักนกอินทรีขนาดเล็กไว้บนเกราะ Power Armor และเมื่อพวกเขานำมือมาประกบกัน นกอินทรีเนี้ยจะกลายเป็นสัญลักษณ์ขององค์จักรพรรดิหรือ Palatine Aquaria การรบนั้นดำเนินไปจนถึงดาวอิสวานที่ สาม แต่ตัวกัปตันกาโร่เองนั้นยังไม่พร้อมที่จะลงไปร่วมรบกับเหล่าสหายของเขา เพราะการปรับตัวให้เข้ากับขา cybernetic ใหม่หรือขาหุ่นยนต์เนี่ยนั้นยังไม่สมบูรณ์แบบจากที่เขาเสียขาไปนะซึ่งนั่นเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้กองทัพ Death Guard กองร้อยที่เจ็ดของเขาเนี่ยไม่ได้ลงเข้าไปร่วมรบในศึกอิสวานที่สามกัปตันทาวิสนั้นก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกสั่งการจากผู้บัญชาการไอโดลอนให้เข้าร่วมรบบนดาวอิสวานที่สามแต่เขากลับเห็นสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นจากการรับใช้ผู้บัญชาการไอโดลอนบนยานเอนโดรนิคัสมายาวนานแทนที่ผู้บัญชาการไอโดลอนนั้นเนี่ยจะนำศึกด้วยตัวเองแต่ครั้งนี้เขากลับมอบหมายหน้าที่นี้ให้กับผู้อื่นซึ่งสิ่งนี้ไม่มีวันเกิดขึ้นเพราะตั้งแต่ร่วมรบกันมาเนี่ยไม่มีครั้งไหนเลยที่ผู้บัญชาการไอโดลอนนั้นเนี่ยจะไม่นำศึกเพื่ออวดฝีมือการต่อสู้ของตัวเองบนสนามรบด้วยความผิดปกติในครั้งนี้กัปตันทาวิสจึงร้องขอไลลานอร์ The Ancient of Rites เพื่อนของเขาเนี่ยให้ลงไปทำหน้าที่ในการบุกอิสวานที่สามแทนเพราะเขาอยากสืบสิ่งที่ผิดปกติบนยานรบแอนโดรนิคัสก่อนซึ่งไลลานอร์ก็น้อมรับไว้ด้วยความยินดีหลังจากการรบที่อิสวานที่สามเริ่มต้นขึ้นสิ่งที่กัปตันทาวิสกลัวก็เป็นจริงเขาค้นพบว่าเรือรบแอนโดรนิคัสเนี่ยกำลังบรรจุหัวรบ Virus Bomb เพื่อเตรียมยิงถล่ม Space Marine ที่อยู่ทางด้านล่างกัปตันทาวิสจึงรีบขโมยยานรบขนาดเล็กที่เรียกว่า Thunderhawk เพื่อลงไปเตือนเพื่อนๆของพวกเขาก่อนจะสายเกินไป ระหว่างการรบบนดาวอิสวานที่สามนั้นดำเนินอยู่เรือรบไอเซนสไตน์ของกองทัพเดดการ์ดที่นำโดยกัปตันแกโรนั้นได้รับสัญญาณการเคลื่อนไหวของยานรบเล็ก Thunderhawk ที่ผิดปกติและไม่ได้อยู่ในแผนที่วางไว้โดยตอนแรกเนี่ยกัปตันแกโรเข้าใจว่า Thunderhawk ลำนี้ถูกขับโดยผู้บัญชาการไอโดลอนเนื่องจากเขาทนอยู่บนยานรบไม่ไหวและต้องการทำศึกด้วยตัวเองแต่นั่นกลับเป็นสิ่งที่เขาเข้าใจผิดเพราะ Thunderhawk ลำนี้ถูกไล่ตามมาติดๆด้วยเครื่องบินรบ Raven Interceptor อีกทั้งเขายังได้รับการติดต่อมาจากเรือรบ Andronicus ว่าให้ทำลาย Thunderhawk ทันทีที่พบเห็นเพราะเขาคือผู้ทรยศแต่กลับกันกัปตันแกโรยังได้รับการสื่อสารโดยตรงจาก Thunderhawk ลำนี้เช่นกันและการสื่อสารนี้มาจากพี่น้องร่วมสาบานอย่างกัปตันทาวิสที่พยายามเตือนกัปตันแกโรว่า War Master Horus คือผู้ทรยศเขาทรยศต่อองค์จักรพรรดิและต้องการโจมตีเหล่า Space Marine ที่อยู่ด้านล่างด้วย Virus Bomb กัปตันทาวิสยังสาบานด้วยชีวิตของเขาว่านี่ไม่ใช่เรื่องโกหกและเขาจะไม่วันโกหกกับพี่น้องร่วมสาบานของเขาที่ร่วมรบเสียเลือดเสียเนื้อกันมากัปตันแกโรจึงตัดสินใจสั่งให้ทำลาย Thunderhawk ลำนั้นซะแต่ความเป็นจริงแล้วเขาปรับวิธีการยิงให้โจมตีไปที่ Raven Interceptor ลำหน้าสุดแทนเพื่อสร้างแรงระเบิดและทำให้เกิดความเข้าใจผิดของการทำลาย Thunderhawk พร้อมส่งสารที่เป็นการโกหกสู่เรือรบ Andronicus ว่าได้ทำลาย Thunderhawk ไปเรียบร้อยแล้วเรื่องนี้สร้างความไม่พอใจให้กับเหล่า Space Marine Death Guard หลายๆคนแต่กัปตันแกโรก็อธิบายให้ Space Marine เหล่านั้นเข้าใจว่าพี่น้องร่วมสาบานอย่างกัปตันทาวิสไม่มีวันโกหกเรื่องนี้อย่างแน่นอนและด้วยความช่วยเหลือของกัปตันแกโรกัปตันทาวิสจึงนำ Thunderhawk ลงจอดบนดาวอิสวานที่สามได้สำเร็จและเตือนเหล่า Loyalist หรือผู้ที่ยังจงรักภักดีต่อองค์จักรพรรดิอยู่ถึงการหักหลังที่เกิดขึ้นซึ่งสิ่งนี้เองก็ได้ช่วยให้ Space Marine ฝ่าย Loyalist ถึงสองในสามเนี่ยรอดเงื้อมมือจาก Virus Bomb ที่โจมตีลงมา และยุคแห่ง Horus Heresy ก็เริ่มต้นขึ้น ถึงแม้กัปตันทาวิสเนี่ยจะสามารถช่วยฝั่ง Loyalist ได้ สอง ใน สาม ก็ตาม แต่ก็ยังมีฝั่ง Loyalist อีกมากมายที่เขาช่วยไว้ไม่ทัน โดยเฉพาะเหล่า Loyalist World Eater ที่อยู่ไกลสุดของสนามรบที่ไม่สามารถหาที่หลบภัยได้ทัน เหล่า Space Marine มากมายนั้นถูกฆ่าด้วยไวรัสอันร้ายแรง ซึ่งแทรกซึมผ่านเกราะของพวกเขา เสียงกรีดร้องที่มีแต่ความทรมานคือเสียงของสนามรบบนดาวอิสวานที่ สาม บ้างก็รอดจาก Virus Bomb แต่ต้องกลับมาเจอแรงระเบิดที่เผาร่างของพวกเขาหลังจากการโจมตีสงบลง เหล่าผู้ทรยศใช้เครื่องตรวจสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าลำแสงเออร์เพกซ์กวาดลงบนดาวอิสวานที่ สาม เพื่อความมั่นใจในการฆ่าล้างเหล่า Loyalist นั้นประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่ผู้ทรยศพบนั้นทำให้ Warmaster Horus นั้นโกรธเกรี้ยว เหล่า Loyalist มากมายบนดาวอิสวานที่ สาม นั้นรอดชีวิต จากการหลบในบังเกอร์ ป้อมปราการ ปราสาท หรือแม้แต่สุสาน และทันใดนั้นเองการสื่อสารระหว่างเหล่า Loyalist ต่อผู้ทรยศก็เกิดขึ้นการสื่อสารที่บ้าคลั่ง ตะโกน ท้าทาย และสาปแช่งผู้ทรยศก็เริ่มขึ้น ไม่เคยมีเหตุการณ์ทรยศที่เลวร้ายเช่นนี้มาก่อนในประวัติศาสตร์ของกองทัพ Space Marine บางคนถึงกับบ้าคลั่ง เพราะรับไม่ได้ที่ถูก Primarch ของพวกเขาทรยศ และศึกการหักหลังแห่งอิสวานที่ สาม ก็เริ่มต้นขึ้น Primarch แอนกรอน และทัพผู้ทรยศ World Eater นั้นเนี่ยได้ทำการบุกอิสวานที่ สาม เป็นทัพแรก ด้วยความเกรี้ยวกราดที่แผนการใช้ Virus Bomb นั้นล้มเหลวการบุกของเขาเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งและไร้แบบแผน การสังหารหมู่ก็เกิดขึ้น กัปตันทาวิสนั้นเกือบเอาชีวิตไม่รอด แต่ก็ต้องแลกมาด้วยชีวิตของกัปตันเออร์เลน และกองทัพ Loyalist World Eater ถึง สองพัน นาย ฮอรัสที่เกรี้ยวกราดจากความล้มเหลวในแผนการนี้ ได้ส่งกองทัพเสริมจากผู้ทรยศจากทั้ง The Death Guard Son of Horus และ Emperor Children ลงไป ผู้บัญชาการไอโดลอนที่เจ็บแค้นจากการปล่อยให้ทาวิสหนีไปเนี่ยต้องการไถ่โทษต่อ Warmaster Horus จึงเลือกที่จะโจมตีพระราชวัง Precentor เพื่อสร้างความได้เปรียบในสนามรบในทันที และนั่นก็เป็นสิ่งที่เขาคาดการผิดเพราะไอโดลอนนั้นเนี่ยตั้งใจใช้จำนวนทหารที่มากกว่าในการบุกเข้าสู่พระราชวัง แต่เขากลับเจอการต่อต้านที่รุนแรงและเป็นแบบแผน การป้องกันที่ถูกจัดเตรียมมาไว้เป็นอย่างดี ทำให้การบุกที่ตั้งใจว่าจะจบด้วยความรวดเร็วเนี่ยกลับกลายเป็นความพ่ายแพ้แทน ในสถานที่อื่นๆก็เหมือนกัน การรบที่คิดว่าเป็นเพียงการลาดตระเวนและการกวาดล้าง กลับกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบ เหล่า Loyalist ใช้เทคนิคแบบกองโจรในการโจมตีเหล่าผู้ทรยศ การใช้เพียงแค่จำนวนที่มากกว่าไม่สามารถทำได้อีกต่อไป ความโอหังของผู้บัญชาการไอโดลอนที่ส่งผลให้การบุกพระราชวังนั้นล้มเหลว หรือความบ้าคลั่งและไม่เป็นแบบแผนของกองทัพผู้ทรยศ World Eater นั้นไม่สามารถต่อกรกับความมุ่งมั่นอันแรงกล้า และเทคนิคอันชาญฉลาด โดยการสั่งการจากผู้บัญชาการ Loyalist ทั้ง สาม คนที่นำด้วยกัปตันทาวิสจาก Emperor Children กัปตันกราเวียลโลเคนและกัปตันทาริกทอร์แกดอนจาก Luna Wolf หรือ Son of Horus ไม่ว่าจะกี่ครั้งและกี่ครั้ง ผู้บัญชาการไอโดลอนก็ยังล้มเหลวในการบุกยึดครองพระราชวังพรีเซนเตอร์ ยุทธวิธีในการเสริมการป้องกันของกัปตันทาวิสเนี่ยได้ผลอย่างน่าเหลือเชื่อ เขายังกู้ซากอาวุธและยานพาหนะต่างๆจากฝั่งผู้ทรยศนำมันมาซ่อมแซมและนำกลับไปใช้ในการต่อสู้เพื่อเป็นการเสริมทัพให้กับเหล่า Loyalist อีกทั้งผู้บัญชาการไอโดลอนยังต้องเจอกับการต่อต้านอย่างหนักจาก Rhianor the Ancient of Rites ผู้ที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ขององค์จักรพรรดิบนสนามรบเป็นการย้ำเตือนถึงความตกต่ำของเขาในปัจจุบัน การรบบนดาวอิสวานที่สามนั้นเนี่ยยาวนานเกือบสองเดือนก่อนที่บรรยากาศบนดาวอิสวานที่สามนั้นจะเริ่มสงบลงทำให้เหล่าผู้ทรยศนั้นเนี่ยสามารถส่งทัพเสริมและอาวุธลงมาเพิ่มเติมได้การรบในสองเดือนนี้เหล่า Loyalist นั้นสูญเสียกำลัง Space Marine ไปถึง สองหมื่น นายแต่ถ้าเทียบกับผู้ทรยศแล้วแล้วก็การสูญเสียน่าจะมากกว่าถึงสองเท่ากัปตันทาวิสนั้นเนี่ยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้นำและผู้บัญชาการของเหล่า Loyalist บนดาวอิสวานที่สามเขาได้รับการสนับสนุนจากทั้งกัปตันโลเคนและกัปตันทอร์แกดอนรวมไปถึงโซโลมอนดิเทอร์มิเตอร์กัปตันของกองร้อยที่สองของ Emperor Children ที่ได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีในครั้งแรกการเสริมทัพของเหล่าผู้ทรยศในครั้งนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบในสงครามศึกหักหลังแห่งอิสวานที่สามก็เพราะว่ารถถังและยานเกราะหนักจำนวนมากถูกใช้ในการบุกครั้งนี้ ฝั่ง Loyalist เริ่มเสียเปรียบในการต่อสู้พวกเขามีคนและอาวุธที่น้อยกว่าและนี่ถือเป็นครั้งแรกในสงครามนี้เลยที่ฝั่งผู้ทรยศสามารถใช้จำนวนในการเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ทุก Loyalist ที่ตายถือเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่มากๆไม่นานนักการสังหารหมู่ของเหล่าผู้ทรยศก็เริ่มขึ้นเหล่า Loyalist นั้นรู้ชะตากรรมของตัวเองว่าอีกไม่นานสงครามนี้คงจบลงฝ่ายผู้ทรยศนั้นมาพร้อมกับ Space Marine หลายพันนายพร้อมด้วย Rhino Land Raider และ Predator Tank หน่วยรบ Jet Bike Sky Hunter และ Land Speeder ส่งเสียงกรีดร้องไปทั่วสนามรบด้านหลังยังตามมาด้วยไททันจากกองทัพ Legio Mortis และ Legio Audax การโจมตีของเหล่าไททันนั้นน่าเกรงขามและรุนแรงมากๆเมื่อพวกมันเจอเหล่า Loyalist การโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวสามารถทำลายทั้งบล็อกของเมืองไปได้ไม่เหลือแม้แต่เศษซากให้เห็นและในที่สุดเหล่าไททันก็มาถึงพระราชวังพรีเซนเตอร์ที่ซึ่งเหล่า Loyalist และผู้ทรยศของ Emperor Children ต่อสู้กันอยู่เหล่าไททันนั้นเนี่ยได้รับคำสั่งที่ชัดเจนจาก War Master Horus ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผู้ทรยศหรือ Loyalist จงกำจัดให้หมดไททันนั้นเปิดเสียงไซเรนดังหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการเตือนผู้บัญชาการไอโดลอนหลังจากนั้นก็เริ่มโจมตีในทันทีกำแพงของพระราชวังพรีเซนเตอร์ที่เคยยืนหยัดเพื่อเป็นที่มั่นของเหล่า Loyalist ตั้งแต่การรบในครั้งแรกตอนนี้ถูกทำลายลงแล้วและนั่นเป็นสัญญาณที่ทำให้เหล่าผู้ทรยศบุกโจมตีในทันที ระหว่างการโจมตีนี้เองลูเชียสนั้นได้ทำการทรยศเหล่า Loyalist เขาได้ฆ่าพี่น้อง Space Marine ไปถึง สามสิบ คน และสังหารกัปตันโซโลมอนดิเทอร์มิเตอร์ไปด้วยลูเชียสเองก็ได้ท้าดวลกับกัปตันทาวิสแต่ก็พบกับความพ่ายแพ้ และได้หนีไปเข้าร่วมกับฝั่งผู้ทรยศในที่สุดชัยชนะครั้งสุดท้ายของกัปตันทาวิสเนี่ยก็คงเป็นการโจมตีเพื่อแก้แค้นผู้บัญชาการไอโดลอนด้วยการโจมตีด้านข้างที่เปิดโล่งเพื่อทำลายแผนการยึดป้อมปราการของเขาได้สำเร็จแต่ท้ายที่สุดกัปตันทาวิสก็หายสาบสูญไปโดยไม่ได้มีการจดบันทึกถึงการตายของเขาอย่างเป็นหลักแหล่งแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยก็สันนิษฐานไว้ว่ากัปตันทาวิสน่าจะตายจากการโจมตีครั้งสุดท้ายของ Warmaster Horus ที่ทำลายเมืองหลวงของอิสวานที่สามทั้งหมดแต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือกัปตันทาวิสนั้นเนี่ยสู้จนลมหายใจสุดท้ายของเขาและยังจงรักภักดีต่อองค์จักรพรรดิจนวันตายและนี่ก็คือเรื่องราวของกัปตันซอลทาวิสแห่งกองร้อยที่สิบของกองทัพ Emperor Children ก็จบกันไปแล้วกับอีกหนึ่งฮีโร่ซอลทาวิสที่อาร์ตได้แนะนำมาจากลูกเพจนะก็ขอบคุณมากๆที่แนะนำกันมาก็อยากเห็นใครก็แนะนำกันมาได้ที่คอมเมนต์เลยนะก็เรื่องราวของซอลทาวิสเนี่ยหลังจากที่อาร์ตได้อ่านมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เท่เหมือนไลลานอร์แต่ซอลทาวิสเนี่ยเป็นคนที่เสี่ยงชีวิตช่วยเตือนเหล่า Space Marine ฝั่ง Loyalist เนี่ยได้ถึงสองในสามเลยนะเรียกว่าถึงอาจจะไม่ได้เท่มากแต่ว่าสิ่งที่เขาทำมาสำคัญมากๆและเขายังต่อสู้และเป็นผู้นำในการรบของศึกหักหลังแห่งอิสวานที่สามอีกด้วยสำหรับอาร์นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่อาร์รู้สึกว่าเท่เท่เหมือนกันพอๆกับไลลานอร์เลยคือไลลานอร์อาจจะมีเหตุการณ์ที่เท่กว่าแต่ซอลทาวิสนี่คือแบบเท่แบบภาพใหญ่เท่ภาพใหญ่ก็คิดเห็นยังไงชอบซอลทาวิสหรือเปล่าก็บอกอาร์ตมาได้ที่คอมเมนต์เลยนะยังไงถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาร์ตด้วยคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามกันนะส่วนใครที่ยังไม่ดูไลลานอร์ The Ancient of Rites เนี่ยอาร์ตแนะนำสุดเท่ดูได้ที่คลิปนี้เลยนะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย